เปิดผู้ทำแต้มสูงสุดทีม volleyball หญิงไทย เกมทุบสาวฝรั่งเศส ส่งท้ายวิน 2025 สนามแรก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ volleyball หญิงทีมชาติไทย เจอศึกหนักแพ้ 3 นัดรวดต่อทีมชาติโปแลนด์ เบลเยียมและตุรกีทำให้อันดับโลกหล่นจากที่ 13 มาอยู่ที่ 17 และยังรั้งบ๊วยของตารางคะแนนวีนปีนี้ล่าสุดทัพลูกยางสาวไทย ก็สามารถปลดล็อกชัยชนะนัดแรกในศึก volleyball ชาติลีก 2025 ได้สำเร็จหลังโชว์ฟอร์มแกร่งเอาชนะฝรั่งเศส 3-1 เซตในแมตช์ส่งท้ายสนามแรกที่ประเทศจีน โดยผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้พิมพิชยาก๊กรัมย์สาวลูกยางไทยกดไป 19 คะแนนเท่ากับอิมานเอ็นดีอาเย่ผู้เล่นฝรั่งเศสตามมาด้วยวริศราศรีทะเลิศทำไปได้ 16 คะแนนและดลพรสินโพทำไป 13 คะแนน